สิ่งที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้และยังสงสัยภายในเกม Wuthering Waves และผมได้รับ request มาจากเพื่อนๆเยอะมากๆ จะมีอะไรกันบ้างนั้น ก่อนไปรับชมคลิป ฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้คนละ1ไลค์แล้วถ้าเพื่อนๆชื่นชอบ อย่าลืมกดติดตามไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ แล้วสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองต้องร้านนี้เลย Over Top Up มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจ ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ ก็ขอฝากกันไว้ด้วย อยากเติมเกมต้องร้าน Over Top Up แล้วก็สำหรับใครนะครับที่ไม่อยากวิ่ง map เองนะครับแล้วก็อยากใช้บริการการวิ่ง map นะครับผมก็มีร้านน้องชายผมมาแนะนำนะครับนั่นคือร้านแป๊บครับอันนี้ก็จะเป็น rate ราคาของทางร้านนะครับก็สามารถติดต่อ inbox ทางร้านไปได้เลย แล้วก็ลองพูดคุยกันดูนะครับตกลงราคาลิงก์แชทแฟนเพจของทางร้านนะครับอยู่ใต้คลิปนี้นะครับถ้าใครไม่อยากวิ่งเองก็สามารถใช้บริการร้านแป๊บครับได้เลยนะครับเอาเลยครับผมก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนชาวเป็นเกม Wuthering Waves กันอีกเช่นเคยกันนะครับไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับก็หลังจากที่ตัวเกมเปิดมาได้สักพักหนึ่งใหญ่ๆแล้วนะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนนะครับต่างมีคำถามภายในใจเกี่ยวกับตัวเกมนะครับว่าสิ่งที่ผมทำเนี่ยมันถูกหรือว่ามันผิดแล้วผมพลาดอะไรไปบ้าง ซึ่งในวันนี้ครับผมได้รวบรวมคำถามยอดนิยมมาฝากเพื่อนๆแล้วนะครับผมจะมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปเริ่มคำถามในข้อที่ 1 กันเลยดีกว่า มี request ถามผมมานะครับผมว่าเอ้ยพี่เราสามารถลดระดับของโลกเราได้หรือเปล่านะครับระดับของโลกหรือว่าระดับของ world นะครับมันจะอยู่ที่ตรงนี้ครับตอนนี้เราอยู่ที่ rank 4นะครับซึ่งแต่ละระดับเนี่ยมันสามารถเพิ่มจากเลเวลปัจจุบันของเพื่อนๆแล้วก็การทำภารกิจนั่นเองยิ่งระดับโลกสูงขึ้นครับปริมาณทรัพยากรที่เราจะได้รับเนี่ยก็จะเพิ่มมากยิ่งขึ้น และอีกอย่างหนึ่งครับก็คือในกรณีที่เราอยากให้เพื่อนเราที่เพิ่งเล่นใหม่นะครับมาเที่ยว world ของเราหรือว่าเราจะไปเที่ยว world ของเพื่อนนะครับเราจะต้องทำการลดระดับของ world เรานะครับเพื่อให้เพื่อนเนี่ยมาเที่ยว world เราได้ ก็ยกตัวอย่างเช่นนะครับถ้าผมเลเวลอยู่ที่ 30 เพื่อนอยู่ที่ 20 world มันต่างกัน 1 ระดับใช่ไหมครับการที่เพื่อนจะมา world เราเนี่ยเราจะต้องลดระดับ world ของเราลงไปครับเพื่อให้เพื่อนสามารถเข้าได้ตามระดับสูงสุดของเพื่อนของเรา และต้องบอกกันก่อนว่าเวลาลดระดับ world เราเนี่ยเราสามารถลดระดับได้นะครับผมในการกดตามที่ผมกดให้เพื่อนๆดูเลย และที่สำคัญหลายๆคนสงสัยว่าเอ้ยพี่แล้วทรัพยากรที่เราจะได้รับเนี่ยมันยังเท่าเดิมไหมหรือว่าลดลงครับก็อย่างที่ทราบนะครับว่าลดระดับทรัพยากรที่เราจะได้รับภายในเกมก็จะลดลง แล้วก็มอนในเกมก็จะอ่อนขึ้นนะครับซึ่งในส่วนนี้ครับเหมาะสำหรับคนที่ค่าพลังไม่สูง แล้วก็ตัวละครยังไม่ได้แน่นพอครับจริงๆการลด world เนี่ยก็จะช่วยให้คุณเนี่ยสามารถฟาร์มต่างๆภายในเกมเนี่ยได้ง่ายมากขึ้นเนาะถ้ารู้สึกว่า world เราสูงขึ้นเกินไปแล้วเรารู้สึกว่าตีมอนไม่ไหวหรือว่าตีมอนฟาร์มไม่เข้าเนี่ยก็แนะนำว่าให้ลดระดับ world ลงหน่อยต่อให้ทรัพยากรที่เราจะได้รับลดลง แต่ก็ทำให้เราสามารถฟาร์มได้ไวและก็ได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับก็สามารถลดระดับ world ในส่วนนี้ได้นะแล้วก็เวลาอยากให้เพื่อนเข้ามาครับก็ทำการ add เพื่อนแล้วก็หาเพื่อนที่ออนไลน์อยู่แล้วก็กด invite ไปได้เลยนะครับผมอันนี้ก็คือวิธีการลดระดับแล้วก็วิธีการเข้าไปใน world ของเพื่อนๆของเรานั่นเอง อย่างต่อมาครับอย่างที่2ครับตีบอสครบแล้วแล้วเรายังจะได้รับของอยู่อีกหรือเปล่า ต้องเข้าใจก่อนว่าการตีบอสในที่นี้ครับมันจะคิดในส่วนของระบบ Data Bank ระบบ Data Bank ครับเขาจะมีหลากหลายเลเวลมากๆครับจนถึงกระทั่งเลเวล 20 คือเลเวลสูงสุด การปลดระดับของ Data Bank ครับมันจะต้องสอดกับเลเวลปัจจุบันของเพื่อนๆถ้าคุณอยากปลดเลเวล 15 ของ Data Bank ครับคุณจะต้องมีเลเวลบัญชีเนี่ยอยู่ที่เลเวล 30 นั่นเอง ซึ่งในส่วนนี้ครับคุณสามารถฟาร์ม Data Bank EXP เนี่ยไปได้เรื่อยๆนะครับจนเต็ม 20 เลยก็ว่าได้ แต่การที่จะปลดระดับครับก็คือต้องอยู่ที่บัญชีของคุณว่าเลเวลเท่าไหร่ แล้วก็การลงของ Data Bank ครับมันจะมีในส่วนของ Data Bank Info เนาะหรือว่าข้อมูลนั่นเอง มันจะมีในส่วนของ Basic Drop Rate นะครับแล้วก็มีในส่วนของ Rate Drop Guarantee ซึ่งในส่วนนี้ครับมันจะเป็น Rate Drop Guarantee ของบอสนั่นเองบอสใน map ครับมีทั้งหมด 15 ตัวนะครับเราสามารถเอาเพื่อนมาช่วยกันตีได้ แล้วเราสามารถตีได้ 15 ตัวต่อสัปดาห์เนาะต่อคือถ้าเราตี 15 ตัวครับเพื่อนมันจะอยู่ที่ประมาณ 80% คือ rate ในการ drop นะครับ15 ตัวแรกอยู่ที่ 80%อ่ะเข้าใจนะ หลังจากนั้นครับเมื่อคุณตีทุกอย่างจนครบแล้วครับจาก 15ทับ15เนี่ยเป็น0ทับ15 rate การ drop ครับเขาจะเปลี่ยนจาก 80%จะกลายเป็นอยู่ที่ประมาณ 20%ของ rate ปัจจุบันของแต่ละ Data เนาะซึ่งในส่วนนี้ครับนี่ก็คือ rate ที่เราจะมีโอกาสได้รับ บางคนอาจจะตี 1 ตัว drop บางคน 2 ตัว drop บางคน 3 ตัว drop 4 ตัว drop แล้วก็ 5 ตัว drop บางคนตีอย่างละตัวแล้วก็ drop เรื่อยๆก็มีเช่นเดียวกันครับซึ่งในส่วนนี้ครับมันจะอยู่ในส่วนของ Basic Drop Rate นะครับก็คืออยู่ที่ 20%นั่นเองหลังจากที่เราใช้ 15%จนครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็ในส่วนของการฟิวชั่นนะครับก็จะเริ่มมีโอกาสออกสีทองเนี่ยตั้งแต่เลเวล 15 เป็นต้นไป การที่เราอยากผสมให้คุ้มๆครับผมก็แนะนำว่าผสมตอนเลเวล 15 เนี่ยจะคุ้มค่าที่สุดนะเพราะว่ามันจะมีโอกาสดอกสีทองแล้วก็สีทองของเราเนี่ยอาจจะออกเป็นในส่วนของ cri rate cri dam ตามที่เราต้องการหรือว่า ATK เปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับส่วนต่อมาครับนั่นคือในส่วนของ loop การฟาร์มสำหรับ loop การฟาร์มถ้าใครอยากดูแบบรายละเอียดจริงๆครับผมจะติดไว้ที่ตัว i ทางด้านขวานะเพื่อนๆสามารถไปดูในส่วนของการวิ่ง loop การฟาร์มในแต่ละวันได้เหมือนกันการฟาร์มแต่ละวันครับเราต้องเข้าใจก่อนว่ามันจะมีในส่วนของมอนตาม map นะครับแล้วก็การใช้พลังงาน ซึ่งการใช้พลังงานในส่วนนี้ครับเพื่อนๆเอาไปใช้พลังงานกับตัวละครที่เพื่อนๆอยากจะปั้นได้เลย อยากปั้นตัวไหนอาจอย่างนี้อยากทำธาตุลมอ่ะก็คุณก็ไปโฟกัสในส่วนของการฟาร์มธาตุลมวันนี้ไปทั้งวันเลย อยากทำธาตุมืดธาตุแสงธาตุพืชธาตุไฟ อันนี้คือโฟกัสได้ตามที่เพื่อนๆอยากจะปั้นตัวละครได้เลยนะครับในการนำพลังงานไปใช้ แต่ถ้าในส่วนของการตีมอนในแต่ละ map ครับต้องเข้าใจก่อนว่ามอนในแต่ละ map ครับเขาจะทำการ reset เวลาตี 3ของทุกๆวัน ซึ่งในส่วนนี้ครับการ loop ฟาร์มเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะคุ้มค่าที่สุด ถ้าจะให้เราไปทำการวิ่งตีมอนใน map แต่ละตัวแต่ละจุดเนี่ยมันค่อนข้างที่จะกว้างเกินไปใช่ไหมครับการทำ loop ในการฟาร์มเนี่ยจะช่วยประหยัดเวลาของเพื่อนได้พอสมควรเลย เท่าที่ผมลองสำรวจแล้วนะผมทำ loop การฟาร์มอยู่ประมาณ 4 จุดเนี่ยผมจะใช้เวลาในการวิ่งตีทั้งหมดอ่ะไม่เกิน 40-50 นาทีโดยประมาณ อาจจะเร็วกว่านั้นถ้า damage คุณแรงพอนะครับสำหรับ loop แรกนะครับก็จะให้เริ่มอยู่ที่เมืองตรงนี้ครับวิธีการไล่ก็คือไล่ขึ้นไปด้านบนเลย ตามเส้นทางตรงนี้ครับออกขวาแล้วก็วนซ้ายรอบ monster boss นะครับแล้วก็จะจบตรงแท่ง warp ตรงนี้ หลังจากจบตรงแท่ง warp ตรงนี้ครับเราก็จะขึ้นไปทางด้านบนครับด้านบนครับมันจะมีทั้งหมด 3 จุดหลักๆนะครับผมมันจะไล่แบบว่าจากจุดนี้ครับไล่ลงขวาล่างลงไปครับตามเส้นทางนี้เลยไล่ไปครับปุ๊บมาถึงนี้เสร็จแล้วใช่ไหมเราก็วนแบบนี้ไปตรงแท่งวาร์ปตรงนี้ครับแล้วก็ข้ามน้ำมาตรงจุดนี้ต่อนะครับแล้วก็ไหลออกซ้ายปุ๊บวนตรงนี้ตามเส้นทางแล้วก็วนตรงนี้ปุ๊บจะมาสุดแท่ง warp ตรงนี้นะครับอันนี้คือจะเป็นในส่วนของ loop ที่2นะครับแล้วก็ loop ที่ 3 จะอยู่ทางด้านซ้ายล่างนะครับผม นี่อันนี้จะง่ายกันหน่อยเพราะว่ามันพื้นที่แคบนะครับก็วิ่งตีตามเส้นทางที่ผมทำงาน mark รูปหัวกะโหลกนี้ไว้ได้เลยนะครับคุณจะวนทางไหนก็ได้ครับ monster จะวนเวียนแถวนี้ค่อนข้างเยอะ และอย่างสุดท้ายครับก็จะเป็น loop แถวๆนี้นะครับผมก็จะวิ่งฟาร์มก็ได้แต่เอาจริงๆอ่ะ3 loop ประมาณเนี้ยคุณก็เพียงพอต่อการฟาร์มแล้ว แล้วก็ถ้าใครพอมีเวลาเพิ่มขึ้นเนี่ยคุณก็สามารถไปเคลียร์มอนตาม map แต่ละจุดแต่ละจุดก็ได้เช่นเดียวกันครับแต่ต้องบอกก่อนว่าแต่ละจุดตาม map เนี่ยมันค่อนข้างที่จะกระจัดกระจายนะส่วนใน loop ของผมที่แนะนำเนี่ยมันจะเป็น loop ที่เราสามารถวนกันได้แป๊บหนึ่งจนจบนะครับผมแล้วก็ในกรณีที่ใครอยากจะปั๊มในส่วนของ Data Bank ครับคุณสามารถตีพวกนี้ตาม map ได้เลยนะครับโดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องไปทำการเปิดกล่องนะเพราะว่าเวลาเราตีครับมันจะมีโอกาส drop นะบางทีตี2 drop 1ตี3 drop 1ตี4 drop 1อันนี้แล้วแต่ว่าดวงแต่ละของเพื่อนๆเนี่ยจะ drop เป็นยังไงแล้วก็อยากโฟกัสฟาร์มอะไรก็สามารถไปไล่ฟาร์มพวกนี้ได้เช่นเดียวกันครับก็ไปลุ้นว่าจะได้ในส่วนของสิ่งที่เราต้องการหรือเปล่าแล้วก็อีกจุดหนึ่งครับจะเป็น monster ที่ปั๊มง่ายที่สุดนะครับเพราะว่ามันจะทำการเกิดทุกรอบครับนี่คือ monster ตัวนี้ซึ่ง monster ตัวนี้ครับมันจะเกิดทุกรอบก็คือการที่เราเข้าไปตีตีเสร็จปุ๊บเราออกมาแล้วเราก็กดเข้าไปตีได้เรื่อยๆครับใช้เวลาตีไม่ถึง1นาทีแล้วแต่ damage ในปัจจุบันของเราถ้า damage เราแรงก็จะจบได้ไวแล้วก็มีโอกาสได้ในส่วนของ Echo นะครับก็มีตั้งแต่สีม่วงจนถึงกระทั่งสีทองที่เป็นระดับ 5 ดาวขึ้นอยู่กับว่าเปอร์เซ็นต์ของเพื่อนตอนนั้นเลเวลอยู่ที่เท่าไหร่นะครับในส่วนนี้เพื่อนๆก็สามารถไล่ฟาร์มกันได้เลยส่วนที่เหลือครับใครพอมีเวลาว่างครับก็สามารถไปเดินในส่วนของ story ต่อได้แต่ก็ต้องบอกก่อนว่าการเดินในส่วนของ story หลักเนี่ยใช้ระยะเวลาที่ค่อนข้างนานนะครับบางเนื้อหามันไม่สามารถ skip ได้ส่วนเนื้อหาไหนที่ skip ได้ก็แนะนำว่าให้เคลียร์ไว้ก่อนนะครับกะเวลาไว้เพื่อในการลงก็ดีนะในส่วนนี้อย่างต่อมาครับนั่นก็คือในส่วนของการลงหอคอยภายในเกมนะครับก็ต้องบอกก่อนว่าการลงหอคอยนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของหอคอยความทุกข์ยากในส่วนนี้นะครับเวลาเราลงครับที่เราจะได้กลับมาคือเพชรเว้ยแต่ละดาวที่เราสะสมได้ครับมันจะมีมูลค่าเท่ากับ100เพชรซึ่งเอาจริงๆนะมันเยอะมากๆเว้ยทุกคนสำหรับใครที่เป็นสายฟรีหรือว่าสายเติมน้อยเนี่ยที่อยากจะสะสมเพชรดองไว้รอสุ่มตัวละครใหม่ๆที่จะมีการอัปเดตครับการฟาร์มเพชรในส่วนนี้ค่อนข้างที่จะคุ้มค่ามากๆแล้วก็ถ้ามีเวลาแนะนำว่าให้ลงเนาะแล้วก็แต่ละตัวที่ทำการลงเนี่ยมันจะมีในส่วนของพลังงานสายฟ้าเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูนะเวลาลงนะครับมันก็จะมีแต่ละขั้นแต่ละขั้นปลดล็อกตามไปได้เรื่อยๆนะครับแล้วก็จะมีบอกอยู่ว่า monster ที่เราจะต้องเจอเนี่ยเป็น monster ประเภทอะไรแล้วก็เวลาเราจะผ่านให้ได้ดาวเยอะๆเนี่ยก็ต้องดูในส่วนของเวลาเนาะอันนี้จะเป็นในส่วนของการทำเวลายิ่งทำเวลาได้ไวการจบตรงนี้ดาวที่เราจะได้รับมาก็เยอะขึ้นแต่ก็ต้องเข้าใจก่อนว่าการลงแต่ละครั้งครับมันจะมีในส่วนของพลังงานสายฟ้าเห็นไหมอันนี้คือพลังงานสายฟ้าที่เราจะต้องใช้แล้วแต่ละตัวเนี่ยมันจะมีพลังงานสายฟ้า basic อยู่ที่ตัวละ10สายฟ้าซึ่งในส่วนนี้ครับมันเป็นปัจจัยหลักอีกอย่างหนึ่งเลยที่เราจะต้องปั้นหลายตัวละครมากๆครับแต่ก็ต้องบอกก่อนว่าพยายามปั้นตัวละครให้หลากหลายธาตุแล้วก็ combo กันได้ก็จะดีที่สุดนะครับมันก็จะช่วย save พลังงานแล้วก็ save ทรัพยากรของเราได้ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆซึ่งในส่วนนี้ครับคุณก็ใช้ทีมหลักไปลงไปก่อนนะครับหลังจากนั้นก็ค่อยใช้ทีมอื่นๆแล้วแต่ว่าคุณจะปั้นตัวอะไรขึ้นมาซึ่งในส่วนของตัวเริ่มต้นเนี่ยใครที่ไม่มีตัวละคร5ดาวที่เป็นตู้อีเวนต์ครับจริงๆก็สามารถใช้ตัวละครอื่นๆนะในการเอามา combo ได้เหมือนกันนะแต่ละตัวมีความเก่งที่แตกต่างกันไปอยู่ที่การปั้นของแต่ละคนนะครับว่าจะปั้นให้ออกเป็นในรูปแบบไหนหรือบางครั้งครับคุณใช้ตัวละครในส่วนของ MC ก็ได้เช่นเดียวกันพยายามใช้ตัวละครที่มีการชนะทางธาตุมอนที่เราจะต้องเจอจะทำให้เราสามารถผ่านได้ง่ายครับหลังๆมันก็จะเป็นมอนประเภทเดียวแล้วที่เป็นธาตุเดียวๆที่เราจะต้องเจอในส่วนของเลเวลสูงขึ้นเพราะอย่าลืมว่าเวลาเราเคลียร์ได้ครับนี่สิ่งที่เราจะได้รับกลับมาครับเพชรโอ้โห โคตรเยอะ ถ้าใครอยากจะสุ่มกาชาต่อก็ลุยได้ยาวๆนะ แล้วก็จะมีชั้นอื่นๆให้เราลงอีกเยอะเลยนะครับ แต่ละชั้นก็จะใช้พลังงานที่แตกต่างกัน และนอกจากนี้ครับก็ยังมีในส่วนของประตูที่เราจะต้องลงด้วยสำหรับประตูจะอยู่ทางด้านขวาล่างนะครับเป็นตรงนี้นะครับ เวลาลงประตูนะครับมันจะมีในส่วนของ limit การสะสมตรงนี้นะครับ เราควรทำให้มันเต็ม limit เนาะ เพราะเวลาลงครับยิ่งลงอยู่ในชั้นสูงๆนะครับมันจะได้ของรางวัลเว้ย เพราะว่ามันจะสามารถปลดล็อกฟังก์ชันของของรางวัลที่เราสามารถไปแลกได้นะครับสำหรับของรางวัลในร้านค้านะครับก็จะทำการปลด limit ให้ตามระดับที่เราลงไปถึงเนาะ ในส่วนนี้ก็สะสมของแล้วก็แลกรางวัลได้เลยนะครับ ก็มีของรางวัลต่างๆให้เราแลกค่อนข้างที่จะเยอะมากๆครับ อันนี้ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างคุ้มมากๆเลยนะครับ ถ้าใครสามารถทำได้ก็แนะนำให้หาเวลาว่างในการมาเคลียร์ในจุดๆนี้กันด้วยนะครับผม โอเคครับ ก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับสิ่งที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้แล้วก็สงสัยภายในเกม ผมก็ได้หาคำตอบมาให้กับเพื่อนๆแล้ว ส่วนใครมีอะไรที่สงสัยเพิ่มเติมครับ เพื่อนๆสามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับข้อมูลไหนที่ผมทราบผมจะทำการตอบเพื่อนๆนะ ส่วนข้อมูลไหนที่ผมไม่ทราบ ผมก็จะไปหาข้อมูลให้แล้วก็หาคำตอบมาให้นะครับ ส่วนใครที่รู้คำตอบเหล่านั้นแล้วก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เช่นเดียวกันนะสำหรับวันนี้ผิดพลาดประการใดขอกราบประทานอภัยกันด้วย แล้วก็ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันใน part ต่อไปสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ